สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยพาเก็บผักขี้เหล็กจ้า นี่ค่ะ ยอดงามงาม เก็บไปแกง ต้ม ต้มแล้วก็แกงค่ะทุกคน นี่เรามาเด็ดกันเลย นี่ผักขี้เหล็กขาว ต้ม ต้มให้จืดค่ะ ต้มสามน้ำเลยนะคะ ถึงจะจืดทุกคน นี่แกงอีสานก็ได้แกงแบบใส่ยะนางแกงป่าเราเนี่ยบ้านเรา หรือว่าเราจะแกงกะทิ แกงกะทิก็ได้จ้ะ แกงกะทิใส่หมูนะคะขี้เหล็กแกงได้หลายสองอย่างนะคะ แกงแกงกะทิกับแกงอีสานนะคะ นี่เรามาเก็บไปด้วยกันนะทุกคนอึ๊บอืมอืมต้นนี้ก็เยอะโอ้โหเยอะจริงๆ งามๆเลยค่ะ ไม่มีคนเก็บ ข้างทางเลยนะคะเนี่ย ไม่มีคนเก็บเราเก็บเองเลย เราจะเอาไปต้มแกงร้อนๆ แกงใส่ยานาง ใส่น้ำยานาง ใส่กากหมู ใส่กากหมูหรือจะใส่หมูสามชั้นก็ได้นี่งามไหมคะทุกคน โอ้งามๆเลยจ้าอ่าหอบไปหอบไปอึ๊บหอบเอาหอบเอาอืมอ่อนๆเลยจ้ะ ไม่เอาแก่ๆจะเอาอ่อนๆเลย เวลาเราไม่มีตามตลาดนะคะ เขาเก็บยอดแก่ๆมาขาย <laughs> บางทียอดแข็งแข็ง ก็ต้องกินค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเนาะ เวลาเราไปอยู่ในเมืองเนาะเราก็ต้องซื้อ แต่ที่บ้านเราไม่ต้องซื้อ เยอะแยะ นี่ ยอดงามๆค่ะ ยอดงามๆเลย เก็บไปด้วยกันจ้าทุกคน เดี๋ยวตอนแกงยายจะถ่ายให้ดูนะ แกงผักขี้เหล็กหอบไปเต็มหน้าอกละยาย เต็มแขนละ นี่เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาสักหม้อแกงหนึ่ง ไม่ต้องเอาเยอะค่ะ เอาเยอะเลยจะกินไม่หมดโอเค พอแล้วจ้าทุกคน นี่ได้แล้ว ยายพอแล้วจ้า เอาแค่นี้แหละนะคะ เก็บให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณที่มารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงรวยๆทุกคนนะจ้า สวัสดีค่ะ